เมื่อเราต้องการที่จะทำแบบประเมินเรื่องใดนะครับไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็น ทักษะหรือพฤติกรรมการทำงานเรื่องใดซึ่งโดยปกติก็จะเป็นพฤติกรรมการทำงานตาม Core Value หรือตาม Competency หรือจะเรียกว่าตาม Corporate Culture ขององค์กรก็แล้วแต่ซึ่งจะเป็นเรื่องที่องค์กรต่างๆเนี่ยนิยมนำมาจัดทำเป็นแบบประเมินทางจิตวิทยาเพื่อเอาไว้ทดสอบผู้สมัครงานอย่างที่คุยในหลายๆ episode ก่อนหน้ามานะฮะลำดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือการเตรียมรายการประเมินตาม Core Value ตาม Competency หรือว่า Corporate Culture เนี่ยมาให้ความหมายแล้วก็มาสร้างตัวชี้วัดพฤติกรรมออกมาหากองค์กรใดไม่ได้เขียนความหมายไม่ได้สร้างตัวชี้วัดทักษะหรือตัวชี้วัดพฤติกรรมเอาไว้ไม่ได้ทำการวิเคราะห์งานออกมาให้เรียบร้อย ได้แต่หัวข้อของทักษะหรือพฤติกรรมการทำงานที่คิดเอาไว้ ก็ไม่น่าจะเพียงพอครับเห็นทีต้องมานั่งทำการวิเคราะห์งานแล้วก็กำหนดความหมายกำหนดตัวชี้วัดอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันจะไม่รู้ว่าตกลงแล้วเราจะตั้งคำถามสัมภาษณ์หรือแม้แต่นำไปใช้ทำแบบประเมินเนี่ยโดยใช้ข้อมูลส่วนใด และมันก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่ายากสักนิดหนึ่งครับสำหรับการทำข้อมูลส่วนนี้ เอาล่ะสมมุติว่า องค์กรจะกำหนดรายการพฤติกรรมการทำงานที่พึงประสงค์ที่ชื่อว่าการใส่ใจให้บริการก็จะต้องไปนั่งดูแหละครับว่าไอ้การใส่ใจให้บริการเนี่ยมันจะ หมายความถึงอะไรนะครับโดยทั่วๆไปอธิบายกันตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนว่าเวลาเราจะให้ความหมายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีวิธีการให้อยู่หลายแบบหมายถึงให้ความหมายนะครับอยู่หลายแบบ แบบแรกเนี่ยเรียกว่าไปดูว่าทฤษฎีแนวคิดต่างๆเนี่ยเขาว่าไว้ว่ายังไงเช่นถ้าไปเปิดตำราที่เกี่ยวกับจิตวิทยาการให้บริการหรืองานเขียน ทั้งหลายของบรรดาผู้รู้บรรดาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาเขียนเรื่อง การใส่ใจให้บริการหรือว่า Service Mind ไว้เนี่ย ท่านก็เอามันมาดูแล้วดูว่ามันแมทช์กับความต้องการของท่านหรือเปล่ามันสอดคล้องหรือมันตรงกับที่ท่านอยากเห็นอยากให้เป็นหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เรียกว่าเราเอาความคิดหรือความหมายของ authority เนี่ยมาเป็นตัวตั้งนะครับอีกแบบหนึ่งครับสามารถที่จะทำได้เลยแล้วแนะนำให้ทำเลยนะครับก็คือปรึกษาหารือกันในองค์กรของท่านนั่นแหละครับว่าตกลงแล้วการใส่ใจให้บริการเนี่ยมันคืออะไรและมันจะดูได้จากอะไรหมายถึง มันจะมีตัวบ่งชี้อะไรกำหนดไว้โดยทั่วๆไปแล้วไอ้ตัวบ่งชี้เนี่ยมันก็จะกำหนดจาก ความหมายที่เราให้ไว้นั่นแหละ ถ้าเราพูดว่าการใส่ใจให้บริการเนี่ยมันคือการให้บริการโดยถือว่าผู้มาขอรับบริการเนี่ยเป็นเสมือนหนึ่งคนสำคัญที่เราต้องดูแล เราจะต้องแสดงความช่วยเหลือ โดยไม่ต้องรอให้ลูกค้าหรือผู้รับบริการมาร้องขอ และก็ไม่นิ่งดูดาย โดยถือว่าธุระของผู้มาขอรับบริการหรือผู้ผู้มาใช้บริการเนี่ยมันไม่ใช่ธุระของเราลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราได้ความหมายออกมาแล้วเนี่ยเราจะไปกำหนดตัวชี้วัดพฤติกรรม หรือการแสดงออกที่ต้องการต่อไปนะครับ เอาละอีกวิธีการหนึ่งก็คือไปดูครับว่าคนที่เขาปฏิบัติงานที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีความใส่ใจในการให้บริการลูกค้าดีๆเนี่ยเขาทำอะไรออกมา เขาปฏิบัติอะไรออกมา สิ่งที่ปฏิบัติออกมาเนี่ยมันก็คือตัวชี้วัดพฤติกรรม เพราะตัวชี้วัดพฤติกรรมมันก็คือการแสดงออกที่ต้องการเห็นถูกต้องไหมครับ เมื่อเราไปดูแล้วว่าพนักงานของเราคนไหนที่มีพฤติกรรมการให้บริการที่ดีและเป็นที่ยอมรับกัน เป็นที่กล่าวถึงกันเพื่อนๆก็ยอมรับ ตัวเราเองในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ยอมรับ หรือแม้แต่ลูกค้าเนี่ยต้องยกนิ้วให้เลยลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็เอาพฤติกรรมอันนั้นแหละครับมาขมวดแล้วก็เขียนเป็นความหมายมันออกมาโดยทั่วๆไป ความหมายมันก็จะเป็นข้อความในเชิงพรรณนาเนาะเพื่ออธิบายว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น เช่น การใส่ใจให้บริการน่ะมันหมายถึงอะไร ขอบเขตของเรื่องราวมันมีมากน้อยแค่ไหน พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ความหมายของมันเนี่ยจึงแปลความได้ง่ายๆว่ามันก็คือขอบเขตของสิ่งนั้น คือขอบเขตของการใส่ใจให้บริการ เรามองถึงเรื่องใดนั่นแหละ คือความหมายที่เราจะต้องไปให้นะครับ แน่นอนครับ ไอ้ตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ย เวลาที่จะกำหนดมันก็ต้องกำหนดขึ้นจากว่าความหมายที่เราให้มาเป็นอย่างไรนะอ่ะสมมติอย่างที่ว่าไปเนี่ย ความหมายของการใส่ใจให้บริการคือการให้บริการลูกค้าเสมือนหนึ่งกับผู้รับบริการเป็นคนสำคัญที่เราต้องดูแล เราต้องแสดงความช่วยเหลือ โดยที่ไม่ต้องรอให้เขามาร้องขอเรา เราไม่นิ่งดูดาย โดยที่ถือว่าธุระไม่ใช่ธุระเรื่องของเราลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ยมันก็จะต้องเป็นอะไรที่เป็นการปฏิบัติที่สอดคล้องกับการให้บริการเสมือนกับเขาเป็นคนสำคัญนะอ่ะแล้วการให้บริการที่เสมือนกับลูกค้าเขาเป็นคนสำคัญเนี่ยมันจะต้องทำอะไรออกมาอย่างไรบ้างล่ะนะครับ คราวนี้เราก็จะไปดูแหละครับว่าแล้วพฤติกรรมการปฏิบัติที่เราต้องการเห็นจากคนในองค์กรต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ดังนั้นความหมายกับตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันยุ่งยากมากเลยนะครับอ่ะมาลองดูตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะกำหนดความหมายกับตัวชี้วัดพฤติกรรมของการทำงานแบบร่วมมือกันที่เรียกว่า collaboration นะครับ สมมุติเราไปเปิดตำราออกมาเรียบร้อยแล้ว มัน มีการพูดถึงความหมายของการทำงานแบบร่วมมือกันหรือ collaboration ไว้ว่าเป็นความเข้าใจถึงธรรมชาติและลักษณะการทำงานของทีมพร้อมแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือและดำเนินงานร่วมกันทั้งภายในทีมและระหว่างทีมระหว่างหน่วยงานโดยไม่คำนึงว่างานนั้นน่ะจะเป็นหน้าที่ของตัวเองหรือไม่อาจสมมติเราโอเคแล้วล่ะกับความหมายของ collaboration มันเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นเราต้องมานั่งกำหนดกัน โดยทั่วๆไปก็จะเป็นบุคลากรระดับบังคับบัญชาโดยมี เอช อาร์ เรานี่แหละนะครับเป็นตัวตั้งมานั่งกำหนดกันว่าอ่าแล้วตกลงไอ้ตัวชี้วัดพฤติกรรม หรือการแสดงออกที่ต้องการมันเป็นประมาณไหนบ้างมันอาจจะได้แก่สนับสนุนการตัดสินใจของกลุ่มเข้าใจกระบวนการทำงานของหน่วยงานของตนเองแล้วก็คนอื่นๆที่มาอยู่ร่วมในกลุ่มหรือในทีมนะครับ มันอาจจะหมายถึงการปรับพฤติกรรมของตนเองให้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้แบ่งปันความรู้ความเชี่ยวชาญแก่สมาชิกคนอื่นๆภายในทีมแบ่งปันข้อมูลข่าวสารช่วยเหลืองานของหน่วยงานหรือคนอื่นๆที่มาทำงานร่วมกันในกลุ่มในทีมรวมทั้งขอความเห็นจากคนอื่นเพื่อมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจหรือการปรับปรุงงานของตัวเองเนี่ยเป็นตัวอย่างของ การกำหนด ความหมายและ การกำหนดตัวชี้วัด พฤติกรรมหรือการแสดงออกที่พึงประสงค์หรือการแสดงออกที่ต้องการเห็นนั่นเองนะฮะ อย่างไรก็ตามย้ำตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่า อยากให้ท่าน ใช้วิธีการอย่างง่ายอย่างนี้ครับโดยการไปดู ว่าตกลงแล้วพนักงานของเราคนไหนที่ได้เรียกว่ามี service mind ที่ดีหรือพนักงานของเราคนไหนที่ได้ชื่อว่าทำงานแบบร่วมมือกับคนอื่นแล้วมันโอเคมันเป็นที่โจษจันว่าได้ได้รับการยอมรับว่าเป็นแบบอย่าง ในการทำงานร่วมกับคนอื่นๆเขาเนี่ยแล้ว list มันออกมาครับมันมี การปฏิบัติมีพฤติกรรมการแสดงออกอย่างไรแล้วมาถกมาหารือกันในบรรดาของคนในระดับผู้จัดการในระดับหัวหน้างานเนี่ยนะครับแล้วก็กลั่นกรองกันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมันก็จะเป็น ความหมายและตัวชี้วัดพฤติกรรมขององค์กรของเราซึ่งตรงนี้แหละครับจะเอาไปใช้สำหรับการดำเนินการทำแบบประเมินพฤติกรรม สำหรับการทดสอบผู้สมัครงานในลำดับต่อๆไปครับ ที่พึงประสงค์หรือการแสดงออกที่ต้องการเห็นนั่นเองนะฮะอย่างไรก็ตามย้ำตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่า อยากให้ท่าน ใช้วิธีการอย่างง่ายอย่างนี้ครับโดยการไปดู ว่าตกลงแล้วพนักงานของเราคนไหนที่ได้เรียกว่ามี service mind ที่ดีหรือพนักงานของเราคนไหนที่ได้ชื่อว่าทำงานแบบร่วมมือกับคนอื่นแล้วมันโอเคมันเป็นที่โจษจันว่าได้ได้รับการยอมรับว่าเป็นแบบอย่าง ในการทำงานร่วมกับคนอื่นๆเขาเนี่ยแล้ว list มันออกมาครับมันมี การปฏิบัติมีพฤติกรรมการแสดงออกอย่างไรแล้วมาถกมาหารือกันในบรรดาของคนในระดับผู้จัดการในระดับหัวหน้างานเนี่ยนะครับแล้วก็กลั่นกรองกันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมันก็จะเป็น ความหมายและตัวชี้วัดพฤติกรรมขององค์กรของเราซึ่งตรงนี้นะครับจะเอาไปใช้สำหรับการดำเนินการทำแบบประเมินพฤติกรรม สำหรับการทดสอบผู้สมัครงานในลำดับต่อๆไปครับ ดำเนินการทำแบบประเมินพฤติกรรม สำหรับการทดสอบผู้สมัครงานในลำดับต่อๆไปครับ